เช้าอันแสนสดใสณฟาร์มแห่งหนึ่ง เออ เช้าเช้า อรุณสวัสดิ์จ้าสาวๆ ไงบ้างจ้าเช้าเช้ายังอยู่ครบกันดีไหมเอ่ย อ่ะ หายไปไหนละตัวหนึ่ง อืม อยู่ไหนวะ ไหนเอ่ย อุ้ยตายวายตาเทียนตกต้นตาลทำไมอ้วนอุกโปกอย่างนั้น ไก่ฉัน โอ้ เกิดอะไรขึ้น ไก่ ฉัน บวม เสียงยังวะ ไป เข้าไปได้แล้ว เอ้ยมึงเข้าไม่ได้ไม่ใช่มึงไม่ใช่วัวเป็นหมาน้อยนะ เออ วันนี้เจอแต่เรื่อง โอ้ย วัวก็เป็นแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ลูกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมสัตว์มันบวมอีกเป็นอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นเมียจ๋าเมียจ๋าเกิดอะไรขึ้น โอ้หนู นี่เนี่ย หยุดกรีดสักทีได้ไหมโอ้ย โอ้ย วันนี้เราจัดให้สักดอกนะจ๊ะเมียจ๋า เอ้ย หมา ตื่น โอ้ยวันนี้ยามเช้ารีดนมวัวบวมอ่องป่อง นมน่าจะดีนะนมน่าจะเยอะ โอ้ยฟิน โอ้ยฟิน โอ้โหเด็กมันยั่วมันยั่วมันยั่วโมโห โอ้ย วันนี้ได้นมเยอะเลยแฮะ มาบีบต่อ โอ้ย ฟินไปโอ้ย พระอาทิตย์ตกแล้วไปเกี่ยวข้าวกันเถอะ โอ้โห บรรยากาศดีดี เกี่ยวข้าว ชาติไหนจะเกี่ยวเสร็จ โอ้โห โอ้ ย ไปแล้วรถกู ไปสักไกลละ เดินไว โอ้ยอะไรอีกไปเลย อุ๊ยตายไว้กรีดเมียกูก็เป็นแหละเนี่ย โอ้ที่รัก ทำไมบวมอีกเป็นอย่างนั้น เออ เออวันอะไรโลกนี้เป็นอะไรไปหมด ไอ้ปล่อยวัวไปกินหญ้าโอ้ พระเจ้าจอร์จ บวมอย่างกับลูกโป่งอะไรวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ โอ้ มึงเป็นทั้งเราเลย เป็นตะคอกเลยหมากูด้วยเลยเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ยเอาเข้าบ้านไม่ได้เอาติดอะไรวะเนี่ย เอ้ย ติดอะไรเนี่ย อ๋อเอามันยั่วกูอีกแล้ว โอ้ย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 ไม่ไปโอ้ยโอ้ยติดอะไรดิติดอะไร เฮ้ยเหนื่อย ลมเย็นเย็น โบกพัดโชยมา สุขอุลาโอ้ย เก้าอี้ก็เป็นเลยดิ สุขอุลา ไว้ที่รักคืนนี้จัดไม่ได้หรอกนะ เขาว่าน่าจะหลวม มองเหี้ยอะไร โอ้ยช่วยด้วย ขอบคุณ คลิปต้นฉบับด้วยนะครับผม